สวัสดีครับ สวัสดีวัน จันทร์ แห่งชาติอีกแล้ว หลังจากหยุด ไปหนึ่งวันเมื่อวานนี้ ก็ไม่ได้ทำอะไรนอนอย่างเดียวครับวันนี้ก็ เข้างานตั้งแต่6 โมงเช้าไม่ได้ถ่ายเพิ่งมาถ่ายเนี่ยตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงแล้ว รอ ไปส่งมาแล้ว เที่ยวเช้าไปส่งมาแล้ว ไม่ได้กลับมาบริษัท รอขึ้นงานตอนบ่าย แล้วก็ไประยอง3ที่ ใน1เที่ยว วันนี้ก็ ดึกอีกแล้วครับเป็นวันจันทร์ ตี 2หลังจาก ไม่ได้ทำโอตี 2ตั้งแต่ ปีที่แล้ว ปีนี้ เพิ่งจะได้ทำวันที่20 <laughs> ไม่ได้ทำมีโอวันที่20โอดึก เดี๋ยวบ่ายไปขึ้นงานแล้วก็ เดินทาง ไประยองกัน ไป
ไงเขามาเขาเฝ้ายังไม่เขาเฝ้าต้นมะขามเทศเลยเจ้า เออ ไปแต่
ร้านมะขามเทศเสีย
เออ
ไป หลังจากขึ้นงานเรียบร้อยเดินทาง ลูกค้าแรก ใน นิคม อมตะนักซิตี้บ่
ตะซิตี้ชลบุรี
ซาซิตี้ชลบุรี
ไม่ใช่อนครแล้วนะซิตี้
สับสนกันหมดอ่ะ
ซิตี้ชลบุรีซิตี้ระยอง
ไป เดินทางต่อ ลูกค้า ที่หนึ่ง อมตะซิตี้ชลบุรี ตอนนี้อยู่แยก รถสี ตอนเช้าก็ตอนแรงไม่ต้องมาลูกเดือรถใหญ่ ยังคึกคัก แหล่งชุมชนอยู่ตรงนี้ โอ้
รับงานอย่างที่โตหมดอ่ะ มันจะรับ
ฮอดแล้วพี่น้องลูกค้าที่หนึ่ง ทีมงานไปทำใบผ่านอยู่ เรียบร้อยไปหนึ่ง ไปเดินทางต่อ เทิร์นซีบอร์ด บริษัท ฮีโน่ ประเทศไทย สี่แยกดอนหัวรอ วันนี้มาทางนี้พี่น้อง ตัดออกปองนี่แหละวันนี้
น้องแฟบบ่ นะน้องแฟบบ่เฮา
ไปสำนักกระบก รถติดพี่น้องรถไฟมา ทางหน้านี่ก็เป็น ทางรถไฟ พอดีเห็นมอไซค์เขาขี่มาเฮ้ยไปได้นี่ว่า ไปแล้วไปแล้ว
เรือตลาดยังมาจอดเรือแม่นไป มาเก็บผัก
หอยแมลงภู่
หอยแมงภู่บ่หอยแมงภู่ซาเล้งก็มีบัดนี้เอา มาอยู่นี่แหล้วเขานั่ง ไปเอาไอ้ กดอันนี้ลงก็ได้ตังค์ 2-3 หมื่นเลยเงินเดือน30,000คือได้ กูได้เมาจ้างคนอื่นก็ไปเขาแทน จ้างก็จ้างหมู่กันนั่นแหละ เฮ้ยจัดการกูแน่วะว่าเฮ็ดหยัง ตั้งนาฬิกาโทรศัพท์ไปค่อยไปกดอันนี้ลงกูอย่างเดียว อยู่ขามแยก ขี่เรา
สะพานสูงบ้านบึง เหมือนเดิม เมื่อเช้ายังหนาว ตอนนี้โอ้ดูแดดดูตัว บักคัก เมื่อกี้ก็ ส่ง สินค้าเสร็จแล้ว หนึ่งลูกค้า เหลืออีก สองลูกค้า อีก2ภารกิจ เลิกดึกอีกคือเก่ามื้อนี้ หลังจาก หยุด ยาวปีใหม่มา วันนี้แหละวันแรกที่ได้เลิกดึก ปีใหม่ปีเก่าก็คือเก่าเฮ็ดงานคือเก่า ฮอดแยกบ้านบึงแล้ว เลี้ยวขวา ใต้สะพานไปทางบ้านค่าย ทันบ่ ทางซ้ายนี่ อำเภอบ้านบึง ตรงไปโน่นก็หนองปือ ทางขวานี่ ไปทางบางค่ายถ้าไปทางขวาเนี่ยพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ แยกหัวกุญแจคือเก่า แน่ ตอนนี้อยู่แยก WHA 2 โน่นนะร้าน MG โอ้ แคมป์คนงานก่อสร้าง ใกล้ฮอดแล้วพี่น้อง นิคมเลย แวะเข้าด่าน ก่อนครับ เดี๋ยวตรวจสอบเอกสารแป๊บนึง ไปแล้วคุณ มาแล้วทีมงาน ไป เดินทางต่อ อีกประมาณ 3-4 โล
ไม่ต้องซ่อมวะเครื่องพังเดี๋ยวก็ได้เครื่องใหม่แล้ว
ฮอดแล้วพี่น้อง ว่าคิวหลายแท้
เพียบเลยตู้พร้อม ตัว ของริมสุดโอเคกล้าไป
ถึงแล้วที่เดิม คิวเพียบ เสร็จแล้วพี่น้อง ลูกค้าที่สอง เหลืออีกหนึ่งลูกค้า แต่ต้องรอหน่อย ลูกค้าที่สาม ได้ลงเป็นเวลา นู่นแหละ5 ทุ่มจะได้เข้าไปโรงงาน ครับเดี๋ยวเราไปต่อภารกิจที่3ของเรา เป็นภารกิจสุดท้าย วันนี้และ อาจจะค่ำคืนนี้ ไปครับ หลังจากทำภารกิจที่2เสร็จแล้ว แวะพักเติมพลังก่อน นี่ นมกับโยเกิร์ต พอแล้วค่ำคืนนี้ พักก่อนเราค่อยไป ต่อภารกิจที่3ได้เวลาทำการแสดงในภารกิจที่3นะครับ วันนี้ตู้เข้า2ตู้ ครับก็ได้เสร็จสิ้นภารกิจ ที่3ของเราแล้ว เป็นเวลาเที่ยงคืน พอดี เพิ่งออกมาจากลูกค้า เตรียมตัวจะเดินทางกลับ เช็คไฟ เช็คอะไรให้เรียบร้อยก่อนเดินทาง โอเค ลูกหลอดโอเค ไปเดี๋ยวเดินทางกลับบริษัทกัน วันนี้ก็จบภารกิจเป็นที่เรียบร้อย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ